สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ในงวดประจำวันที่ 16 นะคะ เดือน 8 2565 นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ วันนี้ก็ลงให้ช้าหน่อยนะคะ พี่ๆก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ให้ไปเม็ดเดียวนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะสาวโอนก็มีคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทาง ในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยนำไปเป็นแนวทางเนาะสำหรับเมื่อวานนะคะพี่ๆสาวโอนก็ให้วิ่งรูดที่ 9 นะคะ ก็เข้า 09 นะคะ มาในเลขล่างนะคะ รอบ VIP นะคะ วันนี้สาวโอนไม่ได้เอา กระดาษมาด้วยเนาะเข้าเมื่อวานนี้เข้า 09 นะคะ วิ่งรูดที่ 9 ก็ยินดีกับพี่ๆ FC ด้วยนะคะ เข้าในรอบ VIP นะคะเลขล่างเนาะสำหรับวันนี้นะคะสาวโอนให้เด่นไปที่ 2 นะคะ แล้วก็ 5 นะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียววันนี้สาวโอนให้วิ่งรูดที่ 5 นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดชื่นชอบก็ลองจับไปเป็นแนวทางได้เนาะแต่ถ้าใครไม่ชอบ 5 นะคะ แนะนำเอา 2 นะคะ ไปวิ่งรูดแทนได้นะคะ ในแนวทางวันนี้เนาะก็ขอให้ปังๆนะคะ ขอให้เฮงๆเนาะทั้ง หวยฮานอยนะคะ แล้วก็ หวยรัฐบาลไทยนะคะพี่ๆก็ขอให้โชคดีนะคะ สำหรับตัวที่สาวโอนชอบนะคะ เดี๋ยวจะเน้นให้อีกทีนะคะ ย้ำว่าเป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะคะ ก็ลองจับตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ ตารางเนาะ 0 3 นะคะ แล้วก็ 9 1 เด่นที่ 2 กับ 5 นะคะ วันนี้เนาะ ตัวที่สาวโอนจะเน้นให้นะคะ ในวันนี้เป็น ชุดที่สาวโอนชอบนะคะ 52 นะคะ 50 53 59 แล้วก็ 57 นะคะ ถ้าใครชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะกันลืมเนาะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ วันนี้เนาะก็ ย้ำนะคะว่าให้เป็นเพียงแนวทางนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ก่อนออกไปฝากพี่ๆ FC กดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะ สาวโอนจะได้มีกำลังแรงใจนะคะ มานำเสนอแนวทางตัวเลขเด็ดๆมาแบ่งปันนะคะ วันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะคะ โชคดีร่ำรวยค่ะ